จะปล่อยเธอไม่สบายจะปล่อยเธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไงปรบมือไปด้วยอากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนก็มีฉันให้เธอรับฝันด้วยอุ่นเติมตัวเพื่อผ่อนคลาย เธอกลัวร้อนก็บอกฉันเธอกลัวหนาวก็บอกกันถ้าหกจะหนาวก็อยากจะไปไม่เป็นไร เมื่อเธอตื่นฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้แข็งในแรงนั้นตื่นมาจะรู้ว่ามีคนหนึ่งไม่ไปไหน อ้าว ฉันยังไม่ไปไหนที่ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนหลับใช่ไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลดพักหลับเลยไปกับฉัน พอฉันเข้ารุงเธอรันได้ไหมโอเคใช่ไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหม ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี สัญญาให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมเรื่องราวที่วางไว้เธอจำได้ไหมว่าเธอเคยทำเมื่อวันวาน เมื่อวันที่ฉันไม่มีใครมีเธอเท่านั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีมือเธอจับเอาไว้ ปล่อยความอ่อนล้าไว้ตรงนั้นปล่อยความอ้างว้างไว้กับฉันปล่อยใจให้ฝันนี้ดูแลเธอทั้งหัวใจ เมื่อเธอตื่นฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้แข็งในแรงนั้นตื่นมาจะรู้ว่ามีคนหนึ่งกอดเธอไว้ ฉันจะกอดเธอไว้ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักใช่ไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลบภาพหลับเพลินไปกับฉัน ว่าฉันพารุนเธอรันนั้นไหมรังเกียจใช่ไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี ให้กลับมาจากรักดี โยกไปเอาแบบเพลงกันได้นะ บ้านผ่าน มา สมมติที่ใครรู้เราก่อนจะผ่านมานะมาร่วมกันเวทีได้นะครับผม ครับ ได้ครับ ครับผม ท้ายนะครับเดี๋ยวช่วยกัน ร้องได้ทุกสุดดู ร้องนะช่วยน้องๆนะเพลงนี้อ่ะลงอ่ะ นะเออ นั่นแหละ นะครับ อ่านตาตาตานะครับอย่าที่พัก ก่อนนะเรา การพักขอชุดเออเมื่อรักไปกันไหม มึงกี่เรากันไหม ไหลไหม เจ็บอยู่ไหม ไหมที่รวยก็ไหนไหนที่ คงได้กันคนไหนดี เธอไปต้องให้ใจ หลับ
อ่าเสียงปรบมือหน่อย คน
ครับผมครับ
หนึ่งเพลงที่ช่วยกันร้องเลยนะคะ
ครับ
นี้ต้องไหมหรือว่าเป็นทุกคนเนี่ยที่เราเป็นปีของห้างบอกก่อนฉะนั้นเดี๋ยวเราพบนอกมอบเพลงนี้ที่สิบก็ทุกคนไปให้กับพี่เล็กสองคน
ได้ ได้ ผม ครับผมก็
อ่ะนี้แล้ว มอบเพลงนี้ นะคะ
ได้
ที่เราที่มีอะไรพิเศษแล้วนะคะก่อนว่าวันที่แปดเดือนสำอางปีที่บอกว่าเมโทโลยีต้องบอกกิจกรรมนี้เนี่ยเล็กอ่าสี่ขอก่อนนะพี่เราจะอะไรก็ได้ที่ราคาพิเศษนะคะต้องบอกปกติแป้งบอกสามร้อยที่เป็นที่ห้าบาทอ่ะที่ค่ะแป้งบีเราขายนะคะต้องบอกเก้าสิบเลยว่าเราวันนี้ขายบีตลาดก่อนเลยนะราคาราคาพิเศษหนึ่งนะคะก็คือนะคะสองร้อยห้าบาท
ครับ ครับ ครับ
แถมฟรีหนึ่งตลับเก้าสิบโอ้โหและนะคะที่คุ้มมากเออบอกว่าจากสองร้อยเก้าสิบห้าซื้อได้สองร้อยเก้าสิบสามบาท
มาก มาก สุดครับผม มากมากครับขอบคุณมาก ครับ
คุณหนึ่งแถมหนึ่งอ่า
ครับผม
สิบห้ารวมไปถึงซื้อของโฟมปกติสองนะคะร้อยห้าสิบในเรื่องนะคะต่อหนึ่งนะคะเป็น
ครับ ครับ
สองร้อยห้าร้อยบาทอันนี้เราขายชิ้นราคาพิเศษชิ้นหนึ่งร้อยวันสิบบาทเนี่ยใช่เปล่าคะ
ครับ
สองร้อยสามสิบบาทนะ
ครับ
สองชิ้นเลยนะคะทางบอกว่าวันนี้พิเศษค่ะและชิ้นราคาอีกอย่างหนึ่งค่ะต้องนะคะเราซื้อแป้งที่วันนี้เมื่อกี้บอกแป๊บๆว่าลาแดงนะคะซื้อแป้งหนึ่งออกไปแถมแดดหนึ่งฟรีและสำหรับลูกค้าคนในห้างที่มอบสิทธิพิเศษสำหรับแดดแดงนะคะเราทำสปาอาศัยนะคะฟรีมูลค่า
สองชิ้นครับผม ครับ ครับ อ๋อ ครับ สำหรับแดง
หนึ่งพันสามร้อย บาทตลอดการจัดกิจกรรมเลย
ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นเรียนเชิญนะคะสาวที่สนใจนะคะกับกิจกรรมพิเศษดีอย่างนี้
ครับ
กับห้างที่นี่เท่านั้นนะคะในช่วงโอกาสครบรอบ ยี่สิบแปด ปี เอาหรือยัง เอาหรือยังคะหนึ่งสองสาม
ครับผม ได้ครับ